เลขฝันก็เลขเพิ่นอันเขียนใส่มือให้พี่น้องก็อยากได้นำกันเด้สุหูสุวนว่าเดี๋ยวเอาเฮาปังๆเลยสามตัวตรง กับสองตัวอืมทั้งสามตัวสองตัวเลยปูสิให้
สามตัวแตกเนาะ ครับ
แต่ห้าน้อยปูก็ให้ซุมืออันนี้จุดห้าน้อยค่ะอยู่นี่
โอ้จุดหาน้อยเป็นของฝาก
ห้าน้อยมือนี่นี่
น้อยก็ได้ลาวก็ได้
จะห้าน้อยห้าน้อยจุดซุมือก็ได้เขียนใส่มือให้แดงนี่คือ
นะครับ อืม
ปูเอ้ยให้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นถือนำกันสุผู้สุคนเด้อปูเอ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
แม่น้ำน
แม่น้ำนี
ีนะครับ เป็นไงเนาะครับมีความฝัน
อ๋อ
จังไหนเนี่ย
ฝันดีอยู่ค่ะฝันกับฝันได้เลขกันที่เพิ่นให้ไว้นั่นล่ะฝันดีอยู่
ฝันจังไหน ฝันที่ว่าเพิ่นเขียนใส่มือ
มีแค่ไม้ตัวไม้ที่เขียนใส่มือให้แดงจริงครึ่งกันแหละ
ที่เพิ่นเขียนใส่มือตัวแดงเครื่องอะนะ
ใช่ก็สิบอกพี่น้องตัวนั้นละตัวเพิ่นเขียนใส่มือให้แดงจริงครึ่งกันละ
อืม ฝันตั้งแต่
ฝันหลายมือแล้วอืมพี่น้องก็อยากได้น้ำหลาย
ฝันหลายมื้อแล้ว นะครับ อืม
<laughs> ก็เลยก็สิแบ่งปันมื้อนี้ละให้พี่น้อง
ไกลมือแล้วเด้เนาะ
ซื้อน้ำกันจ้ะ
ไกลมือแล้ว
ใกล้มือแล้ว
ไกลมือไกลวันแล้ว
ใกล้มือใกล้วันแล้ว
มืออื่นตัวบ่แม่นติ
อืมอีกบ่กี่มื้อนึงเด้นี่
ใช่ อีกบ่กี่มือก็สิได้ออกแล้ว
ออกวันที่อัน
เป็นปูบ่
วันที่สามสิบเอ็ด
จ้ะ
เป็นปูที่เขาฟันน่ะเป็น
เนาะ
ปูเขาฝันปูเขาฝัน
ปูหรือเป็นยา เป็นปูเนาะ
ปูไปเขาฝันบอกว่า
มาจากไหน
ก้มกราบเพื่อนเรากับเพื่อนกับลูกหัว เพื่อนก็บอกว่าเอ้ามึงอ่านเอาเลขตัวนี้ไปพะนะสิออกเลขสามตัวผุนพะนะเราเลยเขียนใส่ให้เขียนใส่มือให้แดงนี่คือเก้า
อืม อืม อืม
ศูนย์ห้า
อืม
เก้าศูนย์ห้าเขียน
อืม
แดง
เก้าศูนย์ห้าเขียนใส่มือให้
แดงจึ่งคื่ง
เพิ่นเขียนใส่ให้น่ะนะ
ใช่เก้าศูนย์ห้า
เลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
ตัดเลนเอาด้วยค่ะอันนี้คือเลขเขียนใส่มือเลขฝันต่างหากเขียนใส่ในกระดาษให้ดูหน่อย นี่เลขฝันต่างหาก เลขฝันก็เลขเพิ่นอันเขียนใส่มือให้พี่น้องก็อยากได้น้ำกันเด้สุหูสุวนว่าเดี๋ยวเอาเฮาปังๆเลยสามตัวตรง กับสองตัวอืมทั้งสามตัวสองตัวเลยปูสิให้
สามตัวแตกเนาะ ครับ
แต่ห้าน้อยปูก็ให้ซุมืออันนี้จุดห้าน้อยค่ะอยู่นี่
โอ้จุดหาน้อยเป็นของฝาก
ห้าน้อยมือนี่นี่
น้อยก็ได้ลาวก็ได้
จะห้าน้อยห้าน้อยจุดซุมือก็ได้อืมห้า
นะครับ
โอ้อีนี่รับหรอก
น้อยมือ
อืมนะครับ
อันนี้ห้าน้อย
ปู่มาเขียนใส่มือให้
ทั้งน้อยทั้งลาวโอ้แม่น้ำนี่พี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์สายแถบสีใหม่ด้วย
เต็มนะสายแทบไม่อืม
แดงจึ่งคื่ง
สายแถบใหม่ด้วย
โอ้รอติดตามกัน
จ้ะ
คุณสายกับพ่อสายโทรมาครับนะครับ
แน่ ติดโทรศัพท์ไปบ่ สายแถบใหม่ด้วยเดี๋ยว
สายแทบใหม่นะครับแม่น้ำนี
จ้ะ
รับอะไรบ่รับ
นะครับแม่น้ำนี
โอ้ยโทรศัพท์เบิดมือเบิดคำเลยพัฒนาสิรับเลย
บูกับมาเข้าฝันแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับเขียนใส่มือตัวแดงๆนั่นบ่
ใช่ตัวแดงยังครึ่งเลย
เพิ่นเขียนให้จากตัวละครับ
สามตัวมึงเอาไปซื้อเลยตัวนี้แล้วพนาแล้วมา
อืม
เก้าศูนย์ห้าพนาแล้ววะ
เก้าศูนย์ห้า
ใช่ตัดเลนเอา
อืม
แต่เลขแล้วฝันมาเนี่ยเขาต้องซื้อขึ้นไปจากตัวเด้ สมมติศูนย์หาก็ไปหาหนึ่งจังซี่ต้องซื้อขึ้นไปตัวหนึ่งหนึ่งหาจังซี่ จะเขียนลงในหลังอยู่เรานั้นหาหนึ่ง
บ่
แมน
เป็นจะเป็นขึ้นแต้มลงแต้มแม่นบ่
เพราะว่าถ้าคน ใช่เออถ้าเพิ่นคนซื้อน้ำลายแต่อยากให้น้ำเด็กเก่าน้ำแม่เพิ่นสิน้ำให้บ่
หืม
น้ำน้ำสามแปดกับสามศูนย์ศูนย์สามไหมที่ลงไปงวดก่อนไหม
น้ำ น้ำเด็กเก่า
แมน
อืม
อยากให้พี่น้องน้ำเด็กเก่าน้ำแม่ สามศูนย์กับแปดสามเนี่ยที่ที่ลงงวดก่อนนั่นไหม
เนี่ย
อยากให้น้ำตัวนั้นล่ะ
บอกเพิ่นแล้วเนาะ
ใช่
บ่ต้องจด ใครที่ตามตามตามตัวกอของแม่น้ำนี้
สามศูนย์ที่ให้ไปก็แปดสามมันแม่
ครับ
ให้ตามน้ำแน่ตัวนั้นตัวนั้นไม่ได้ลงหนังตัวตัวหนังสือลงนี่ใบแล้ว
สามศูนย์
กับแปดสามน่ะ
กับแปดสาม
ใช่แม่น้ำนี้ตามเด้นั่น
ตามไปเนาะนะครับ
บอกพี่น้องตามไปเด้อ
นะครับตาม
สามศูนย์กับสามแปดเป็นเลขตาม
เลขฝันกะนั่นอยู่ฝันดีอยู่พี่น้องฝันได้หกแปดกับหกเก้าละที่เพิ่นย้ำ
ครับ
เพิ่นย้ำตลอดละหกแปดกับหกเก้านั่นแต่ละเลขที่ฝันได้
อืม
กับเพิ่นมาย้ำแต่ตัวนี้ล่ะ
ผมจำตัวเก่าเลยเนาะ
จ้ะ
ที่เขียนเสมอก็คือเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าใช่เขียนเสมอเก้าศูนย์ห้าใช่
ตัวแดงๆเด้อ ครับตัวแดงๆจึงครึ่งเลย
ตัวแดงๆเก้าศูนย์ห้า เพิ่นเขียนให้นั่นเพิ่นกระดาษอันนี้ว่าทัน
อืมเพิ่นก็ว่าเข้าฝันหลายมื้อแล้วเนาะ
ใช่หลายมือแล้ว
ตั้งแต่มาตาม ก่อนที่ไปสุรินทร์
ใช่ แมนเพิ่นมาเข้าฝัน
บอกว่า ให้ย้ำคักๆก่อนหลังวันพระ
แมน
มื้อนี้ก็ได้มาตามแล้ว
แมนได้มาแล้ว
นะครับผมสำหรับ แม่น้ำนีนะครับพี่น้อง
อืมกับเพียงแค่แนวทางค่ะเขาบ่เขาก็จะว่ากันค่ะเพราะว่าเป็นแค่แนวทาง
เนาะ ครับเป็นแค่เพียงแนวทางเด้อ
อืมเป็นแค่แนวทาง
เอฟซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ให้พี่น้องปันปังปังน้ำกันสุขผู้สุขคนนั่นล่ะ
พี่น้องพี่กอพี่จะน่าเอานี่บอกครับที่เขียนมาให้เนี่ย
ใช่
เอาโชว์เบิ้งโชว์เบิ้ง
อืม
อืม
เอาขึ้นมามาบงไว้พร้อม นี่
นี่นะครับ
อันนี้ อันนี้เลขปูเขียนไห้เด้อค่ะเด้อปากกา
นะครับ
ปากกาแดงเด้คือประมาบงไห้เพิ่นพู
อืม
เก้าศูนย์ห้านี่เลขปูเขียนไห้ค่ะ
อืม
นี่อันนี้คือเลขฝันนี่เก้าหกกับหกแปด
อืม
ตัวเก้าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันก็เลยเป็นเก้าแปดนี่
อืม
อันนี้เลขเลขปูเขียนไห้เด้อค่ะเด้อเก้าศูนย์ห้า
ครับ
เลขปูเขียนไห้นี่ตัดลงมาเล่นศูนย์ห้า
อืม
แล้วก็ห้าหนึ่งขึ้นไว้จักโต อันนี้คือพศเด้อค่ะเด้อสองสาม
ครับ สองสามไหมยัง
งวดก่อนมันออกอายุไปแล้วก็เลยว่า
อ๋อ
มันสิออกพศพศสองพศยี่สิบสามพศแม่น้ำนี้นี่ล่ะนี่ ถ้ามันออกตัวนี้
อืม ครับ
เพราะว่าอายุออกไปงวดก่อน
สี่สามมันเนาะ
ใช่งวดนี้สองสามถ้ามาตัวนี้เดมีเฮเด้นี่
ครับ อืมอันอันหกหกเก้ากับเจ็ดแปดหนึ่งนี่มาจากไสครับ
อันนี้ก็เป็นเลขฝันฝันตะตองวดผม
อ๋อเป็นเลขฝัน
ฝัน ฝันฝันตองวดนี่อันนี้คือฝัน
ครับมันฝันตองวดเนาะ
เออฝันเราเป็นเลขที่ชอบ
อ่าเป็นฝันตองวด
อืมอันนี้คือเลขปูเขียนให้ใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่ประมาณได้สี่หาหมื่น นี่คือเลขปูเขียนให้เก้าศูนย์ห้านี่
เก้าศูนย์ห้าคือปูเขียนให้
เขียนให้ตัวตัวให้ตัวแดงจึงครึ่งเลยนี่
ตัวแดงจึงเครื่อง
จะลืมหกหกแล้วก็เอาเก้าเก้านำเด้อพี่น้องเด้อนี่จะลืมซื้อเก้าเก้านำเด้อถ้ามาเบิ่นมันสิมาหกหกกับเก้าเก้า
อืม
นี่เด้เก้าหกเก้ากับหกมันตัวเดียวกันกับหกหกแล้วก็เก้าเก้า
อืม
บอกให้เข้าใจ
อ่าตามนี้เลยนะครับ
ถ้ามาเบิ่นก็สิมาหกหกเก้าเก้า
เอามาเบิ้ลนะนะ
ใช่ ถ้าเลขมาเบิ่นจะมาหกหกกับเก้าเก้าวันนี้
ครับมักตัวไหนที่สุดเน้นตัวไหนที่สุด
เดี๋ยวขอเป็นคนมาตัวใดวะตี
ครับเน้น
นี่นี่คือมาตัวนี้นี่
ตัวไหนครับ
นี่
หกแปด
หกแปดชอบที่สุดแล้วก็ชอบตัวนี้เก้าศูนย์ห้าที่ปูเขียนให้นี่อันนี้คือบนอันนี้คือล่างมักแบบนี้
ครับ เอาแค่นี้เนาะตัดนี่เลย
ในความคิดเจ้าของอันนี้มันสิออกบนอันนี้มันสิออกล่าง
เก้าศูนย์ห้าบน
ใช่ นี่อันตัวนี้ก็เพื่อมานี่เพราะว่าหกสิบเก้าปีเก้าสิบหกนี่คืออายุของแม่
หก ครับ
เมื่อคืนก็
หกแปดนี่ก็
เมื่อคืนก็ฝันเห็นพระเทพนะบอกให้พระเทพ
หืม ครับผม
พระเทพอืม
พระเทพเนาะฝันเห็นพระเทพ
ใช่อายุอายุเราหกสิบเก้าปี
แม่นบ่
ใช่ไปดูไปดูได้อายุแล้วอายุหกสิบเก้าปีของพระเทพ
อืม
อายุหกสิบเก้า
ครับ
คิดว่ายันมาตัวนี้ล่ะบ่มาบ่อยู่ดอกคิดว่ามาแท้
มักก็คือมัก ที่ปูเขียนให้
มาหกแปดหกเก้ากับเก้าศูนย์ห้าเลขที่ชอบใช่
สามตัวนะเนาะ
เก้าศูนย์ห้าเป็นเลขชอบสามตัวแล้วก็เก้าหกกับหกแปด เป็นเลขชอบสองตัว
ครับ เลขฟันก็คือหกหกเก้า
ใช่กับเกตแปดหนึ่ง
กับ เจ็ดแปดหนึ่ง
เลขที่คักแน่ก็คือเลขปูเขียนไห่เก้าศูนย์ห้าเขียนใส่มือไห่แดงนี่คือ
อืม
เก้าศูนย์ห้านี่อันนี้เขียนเก้าศูนย์ห้าใส่มือไห่
เลขเลขที่มักคักแน่นก็คือเก้าศูนย์ห้า
ใช่เลขมั่นใจเลย
กับหกแปด
ใช่
เก้าหก
ค่ะ
อ้าวพี่น้อง
เลขว่ามีหลายตัวดอกจ้ะ
พิเคราะห์ มาหลายตัวเนาะ
เออ ลองพิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
สื่อลองเบิ่ง
เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะแนวแนวแนวทาง
นะครับผิดถือกะ จะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับแม่น้ำนี้เพิ่นฮะ
อันนี้ก็อันนี้ก็จุดโอ้ ยูทูบฮานอยได้มั้ยนี่ฮ่าฮ่าฮ่ามีแปดป่ะ
เอาเอาปิดท้ายด้วยนี่ครับ
น้อยกับลาวแม่นบ่ค่ะ
ปิดท้าย
อันนี้คือธูปฮานอยนี่
นะครับปิดท้ายข้ามโค้งข้ามลาว
อันนี้จุด อันนี้จุดธูปฮานอยอันนี้จุด
อ่ะสามารถ
มีตัวอะไรนะนะ
ธูปฮานอยแปดสี่ได้เลยหมู่บ้านก็มีได้นี่
สามารถไปเที่ยวลาวกับน้อยได้เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ
เอาเดี๋ยวรุ่นรุ่นรุ่นไอ้ รัฐบาลเพื่อนบ้านต่อเนาะ
ฮานอยอันนี้จุดธูปฮานอยให้ทุกวัน
ครับรุ่นรัฐบาลเพื่อนบ้านให้คือเลขทูปเป็นของเพื่อนบ้านเด้อ
ใช่อันนี้ก็แตกวันนั้นก็แตกหนึ่งสี่ห้ากับสี่เจ็ดวันนั้นออกฮานอยทั้งบนทั้งล่าง
อันนี้ก็คือ อันนี้คือขนมไทย
อันนี้คือขนมไทยงวดนี้แค่ใบแค่ใบ
ขนมไทยนะครับนี่ แคบไปพี่น้อง
แค่ใบพี่น้องแค่ใบ
แคบเด้อแคบเด้อ
ไป แค่ใบเด้อรวยๆไปน้ำกัน
แคบ แคบไปแคบไปเลยนะครับ
อย่าลืมเก้าศูนย์ห้าเน้นๆหนักๆเก้าศูนย์ห้า
ค่ะ
อย่าลืมศูนย์เก้าตัดเอาเด้อศูนย์เก้าอาจจะมาอีกเด้
ครับ
เดี๋ยวสิว่าบอกไปแล้วคือออกตัวนี้สิว่าตัดเอาสิได้เด้
ครับ ก็คือแม่น้ำนี้ก็คือชอบก็คือชอบ
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
กับหกแปด
หกแปด
หกเก้า
หกเก้าเก้าหก
ใช่
ก็คือมักที่สุดคือตัวนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้เลขฮานอยอู้ แปดหนึ่ง
อืม
เลขฮานอยอย่าได้ใจคิดอยู่ได้มามันแปดหนึ่งมันออกดูมันต้องมาแปดหนึ่งเด้อมามาหนึ่งยี่เหลีย
เออสาวน้อยสาวลาว สาวน้อยสาวลาวนะครับเลขทูปแม่น้ำนิว นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เลขทูปแม่น้ำนีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับสาวน้อยสาวลาว แปดหนึ่งศูนย์ นะครับแปดหนึ่งศูนย์เด้อทุกคนทุกท่าน ทูปนี้คือเป็นสาวน้อยสาวลาวจัดไปเลยนะครับ
วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบขอ
หนึ่ง
เอฟ ซี ทุกคนถูกหวยสามตัวสองตัวนะคะ
สาธ
ปูให้ถือปูเอ้ยปูกับที่ซอยตุกหลานอยู่แล้วขอให้ถือขอให้เฮงขอให้ปัง
ุสาธุ